มาดูผลงานของ Winged Hussar ในสมรภูมิบ้างครับ เขาสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ไว้หลายต่อหลายครั้ง อันดับแรกเลยขอหยิบยกสมรภูมิเคอร์โชมในปี หนึ่งหกศูนย์ห้า เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างทัพของเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียกับสวีเดน ทางฝั่งโปแลนด์มีอยู่ หนึ่งพัน Winged Hussar ส่วนสวีเดนมีกองกำลังอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สิบเอ็ด เท่าครับ กองกำลังแตกต่างกัน สิบเอ็ด เท่า แต่ก็อย่างที่บอกครับการโจมตีเป็นระลอกคลื่น การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทัพม้าทูตสวรรค์ Winged Hussar สามารถทำให้แนวรบของสวีเดนแตกกระจาย และก็จบศึกนั้นภายในเพียงแค่ ยี่สิบ นาที สมรภูมิเคอร์โชมเนี่ยถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในการรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของยุโรปเลย หนึ่งต่อสิบเอ็ดอ่ะเราก็ชนะได้ภายใน ยี่สิบ นาที โอ้อย่างกันนิยาย แต่เกิดขึ้นจริงไปแล้วครับ สมรภูมิต่อมาครับเป็นศึกที่โคทีนในปี หนึ่งหกสองหนึ่ง สงครามครั้งนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียกับทางฝั่งออตโตมัน แน่นอนครับกองทัพเติร์กออตโตมันมีกำลังที่เหนือกว่าแบบทุ่มๆเลย แต่ก็เพราะ Winged Hussar เช่นเดิมที่เผชิญหน้าแล้วก็หาจังหวะ counter attack โจมตีทำลายรูปขบวนต่างๆของกองทัพเติร์กได้ จนสุดท้ายครับไม่มีผลแพ้ชนะเกิดการเจรจา ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อัศวินม้าติดปีก Winged Hussar ได้ปกป้องอธิปไตยของโปแลนด์ไว้ได้ อีกหนึ่งตัวอย่างละกัน สมรภูมิที่เวียนนาปี หนึ่งหกแปดสาม และนี่คือสมรภูมิที่ Winged Hussar ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกเลยครับ กองทัพออตโตมันนับแสนกำลังจะยึดกรุงเวียนนาสำเร็จละดำเนินการยุทธวิธีล้อมเมืองไว้ละ อันนี้ไม่ใช่พระเอกขี่ม้าขาวครับ เป็นพระเอกขี่ม้าสวมเกราะเหล็กติดปีก การปรากฏตัวของทัพม้าสวมเกราะติดปีกนำโดยกษัตริย์โปแลนด์ในยุคนั้นก็คือ King Jan Sobieski พร้อมกับทัพ Winged Hussar ได้ทำการโจมตีสวนกลับขนาดใหญ่ พวกเขาเปิดฉากบุกเข้าทำลายกองทัพของชาวเติร์กจักรวรรดิออตโตมันจนแตกพ่าย และนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หยุดการรุกรานยุโรปของมหาอำนาจในยุคนั้นก็คือออตโตมัน การขยายอำนาจของชาวเติร์กสู่แผ่นดินยุโรปก็สิ้นสุดลงณตรงนั้นเลย นี่แหละครับถือว่าเป็นเหล่าอัศวินผู้ปกป้องเป็น protector แห่งยุโรป